เอาละก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับเกม Last Island of Survival อยู่กับผมBuG Ja๋คนเดิม เพิ่มเติมวันนี้ก็ลูกค้าเข้าอีกแล้วครับ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลูกค้าเข้าอ่าเป็นเป็นเจ้าเก่านะ <laughs> เจ้าเก่าที่เขาเปิด WarZ ไว้อ่าที่ผมเคยมาโปรโมทให้นะครับแล้วเหมือนว่าเซิร์ฟเขามีปัญหานะ เหมือนประมาณอ่ากี่ชั่วโมงสุดท้ายไม่รู้ผมผมจำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าเซิร์ฟมันมีปัญหาคือยิงไม่ตายของไม่ตกเนาะแล้วคนตายก็ไม่เกิดเกิดไม่ได้เหมือนเซิร์ฟมีปัญหาเซิร์ฟ bug เขาเลยรีเซิร์ฟให้ใหม่แล้วก็มาเปิดให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลยก็เข้ามาเล่นกันได้ในส่วนของเซิร์ฟก็จะมีกฎเล็กๆน้อยๆอ่าก่อนเข้าเซิร์ฟเขาก็จะบอกว่าอ่าเป็น WarZ อ่า Last Island of Survival นะครับเผาปานกลางไม่ปลดล็อกสูตรคูณห้าคูณห้าสิบนะครับมีบอสเติมตลอดยี่สิบสี่อ่า raid ได้ยี่สิบสี่นะแอดมินสองคนนะครับอ่ามาใหม่อ่านคำแนะนำผู้เล่นด้วยนะครับขายของได้อ่าตามสบายครับแอดมินแจกเหรียญสี่ สี่ชั่วโมงสุดท้ายนะครับแอดมินเขาแจกเหรียญด้วยนะใครอยากจะเล่นเข้าไปเข้าไปเก็บกันด้วยขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมเล่นนะครับป่ะนี่เออใช่เดี๋ยวแอดมินเขามีเพจด้วยเวลามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเจอปงเจอ bug เจอโปรอะไรในเกมเนี่ยเข้าไปที่ทักไปที่เพจเขาได้เลยเพจเขาจะเป็น WarZ Last Island of Survival นะครับเข้าไปพูดคุยกับเขาได้เนาะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงป่ะงั้นเข้าเกมมาเลยดีกว่าทีนี้เพจเขาได้ไปติดตามได้นะไปสอบถามบอกเขาได้นะแบบหาของเรียกแอดมินอะไรประมาณเนี้ยเนาะในส่วนของเซิร์ฟว่าเขาจะแจกอะไรบ้างเนาะในวอเหมือน WarZ อะครับ WarZ บวกเกม Rust <laughs> เขาบอกมานะคือแบบยิงกันเหมือน WarZ หาของ raid บ้านเหมือนเกม Rust นะครับอ่าก็จะมีในส่วนของชุดเหมือนเดิมนะชุดอ่าปืนห้าสิบปืนห้าสิบอ่าแล้วก็ในส่วนของชุดเซตห้าสิบเขาจะแจกเป็นเซตเริ่มต้นก็จะมีเซตในส่วนเซตห้าสิบเซตเก้าสิบใช่ปะล่ะแล้วก็เซตร้อยห้าสิบถ้าผมจะไม่ผิดนะ <laughs> โอเคของที่ได้ก็จะประมาณนี้โอ้โหได้แค่นี้ก็อันนี้แล้วผมว่านะยิงกันยิงกันมันแล้วอ่ะ <laughs> แล้วเหรียญตกสี่ชั่วโมงสุดท้ายใช่ไหมคือคุณไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้มั้ง <laughs> คือเข้ามาเก็บเหรียญก็ได้มั้งแค่ว่าเก็บตัวไว้แต่ก็มีคงมีของสร้างเหมือนจีแอดมินเขาอยู่หรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวผมขอเรียกแอดมินเขาก่อนจะได้เอ่อพูดคุยแต่ส่วนของของไม่มีขายแล้วนะของนึกว่าจะมีของขายในส่วนของแบบอัพบงอัพบ้านขี้เกียจสร้างเงี้ยเราก็ซื้อของสร้างบ้านอัพบ้านไม่มีแล้วนะในส่วนของอาวุธทำไมมีแต่มีดชุดกงชุดเกราะเขาไปไหนหมดสงสัยไม่ได้เอามาไม่ได้เอาใส่เข้ามามั้งมีแต่มีดมีดก็หาของพวกนี้หาตามบอสนะอ่าเดี๋ยวผมลองเรียกแอดมินแป๊บหนึ่ง อ่าผมก็ได้เรียกรอพักหนึ่งแอดมินยังไม่เข้าเนาะเดี๋ยวผมอ่าอ่าบอส บอสมันจะเกิดอ่าบอสห้าสิบเกิดตามแก๊สนะครับแก๊สพวกปั๊มน้ำมันนะครับพวกปั๊มน้ำมันข้างทางอ่ะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงตามปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็บอสเก้าสิบจะเกิดที่ถ้ำล่างกับถ้ำบนทุกสองชั่วโมงนะครับไปดักยิงกันได้เลย แล้วก็บอสห้าสิบไอ้บอสร้อยห้าสิบนะครับเกิด เมืองซ้ายอ่าเมืองซ้ายล่างและเมืองซ้ายบนทุกสามนาทีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของบอสสามร้อยบอสห้าร้อยและบอสหนึ่งพันเกิดค่ายโจรเกิดอ่าเมืองโรงน้ำมันเมืองโรงนิวเคลียร์นั่นแหละครับแล้วก็เกิดทุกสี่ ห้า หกชั่วโมงตามระดับของบอสแล้วก็บอสห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันก็เกิดท่าเรือ airport bio เกิดห้า หกสิบก็ตามจำนวนของบอสเลยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยนี่ก็คือตำแหน่งของบอสที่จะเกิดนะครับไปดักยิงกันได้คือบอสจะ drop ทั้งปืน drop ทั้งชุดเนาะก็มันจะสุ่ม drop ด้วยนะไม่ใช่ว่ายิงแล้วได้เลยเนาะก็ ผมว่าขึ้นเรือตอนนี้กำลังขึ้นเรือ โอเคผมก็ได้คุยกับแอดไปถามรายละเอียดคร่าวๆนะครับคือ rate ได้ยี่สิบสี่นะในส่วนของเซิร์ฟนะครับ ก็เขาจะทำในส่วนของเซิร์ฟจะทำเหมือนแบบว่า เป็น WarZ ผสมกับเกม Rust นะครับเหมือนว่า raid ได้อะไรได้อย่างเงี้ยคือเซิร์ฟเก่าเขามีปัญหาเขาบอกว่าให้แจ้งด้วยว่าเซิร์ฟเก่ามันมีปัญหาคือมันติด bug ฆ่าไม่ตายบ้างตายแล้วคนตายก็เกิดไม่ได้บ้างของยิงแล้วไม่ตกบ้างนะตอนก่อนเซิร์ฟมันจะรีนะ แล้วเขาก็ได้รีมาแล้วเปิดให้เล่นใหม่นะครับ คือเซิร์ฟก็เหรียญก็จะตกเนี่ยคุณมีปืนแค่เนี้ยเฮ้ยบ้านใครหลังใหญ่จังนะ คุณมีปืนมีปืนเนี้ยคือมีชุดเนี้ยคุณก็ไปยิงแย่งเหรียญได้แล้วนะผมว่านะ <laughs> ไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้นะ เดี๋ยวผมว่าจะมาเก็บในส่วนของเรือเผื่อที่จะมีคงมีของไว้แบบให้คนมา raid บ้านผมให้เอาไปใช้เนาะ <laughs> เหมือนเดิมครับ step เดิมสร้างบ้านให้คนมา raid <laughs> เดี๋ยวรอกว่า อันนี้มันจะเปิดแล้วกัน อ่าแอร์เรือ เอ่อแอร์เรือรถถังเขาจะรีให้ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ airdrop airdrop ตกทุกๆหนึ่งชั่วโมงเรือก็เหมือนกันเนาะ พอดีอ่ะ airdrop เรือเปิดแล้ว ได้ของอะไรบ้างเนี่ยของดีปะเนี่ย คิว วี แซด <laughs> ของแต่ง โอ้ของแต่งปืนไม่มีเลย <laughs> คิว วี แซด โอ้แล้วเอามาทำไมวะเนี่ยปืน <laughs> แอดแจกยังจะแรงกว่าอีก นี่ก็เป็นแอดโอ้ยมี lag นิดหน่อย อ่าเดี๋ยวผมไปหาสร้างบงสร้างบ้านก่อนนะ <laughs> ดูของที่ได้เดี๋ยวเกลือจัดเลยเรือ ตอนนี้แอดมินเขาได้เสกบอสให้ดูนะว่าอันนี้บอสห้าสิบว่าบอสแต่ละตัวมันจะ drop ของอะไรบ้างนะ มันจะสุ่ม drop นะนี่บอสห้าสิบ มันก็น่าจะ drop ปืนห้าสิบป่ะปืนที่เราได้นี่แหละโอ้โห ใช้ snipe เหรอ snipe น่าจะแรงได้ปืนห้าสิบเห็น มันก็น่าจะสุ่มนะบางครั้งก็ได้อาจจะได้เสื้อด้วยอันนี้ปืนเก้าสิบ อ่ะเดี๋ยวให้แอดเสกแอดยิงเลยแล้วกัน <laughs> โอเคของที่ได้ที่ได้เนี่ยคือจะใครมา raid บ้านผมก็ได้ไปหมดนะ ยิงเลย เคลียร์ นี่บอสอะไรเนี่ย บอสร้อยห้าสิบ ไม่มีปืนแอดมินแล้วเหรอ โอ้ นี่ได้ได้กางเกงมานะ กางเกงร้อยห้าสิบ เห็นไหม ยังได้ มีเซตครบเซตเลยนะ เซต เอ่อ แอดมินได้ให้ผมแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่สามร้อย บอสสามร้อย ได้หมวกสามร้อย เซตอันเป็นเซตนะ เซตสามร้อย อันนี้บอสอะไรเนี่ย บอสห้าร้อย จะได้อะไร ได้ปืนปะ ได้ปืนหน่อยก็ดีนะ แรง ได้รองเท้า <laughs> โอเค อ่ะ อันนี้น่าจะพัน โอเค พันแล้วก็พันห้า เดี๋ยวให้แอดยิง ปืนแอดแรง สไนด้วย ตั้มยิงเข้าไป เลือดจะไม่ถึงไหนเลย โอ้โห แต่ก็ลดเยอะอยู่นะ ยิง ดูดิ โอ้โห อ้าว รอบนี้ได้เป็นการ์ด การ์ดทำมีดเหรอ <laughs> เอาไว้ไปคราฟมีดพวกนี้เห็นไหม ไม่ได้ปืนอะ แต่มีด โอ้โห damage เป็นหมื่น หมื่น มีดพันห้า โอ้โห ฟันแรงอยู่นะ ไว้มาฆ่าบงฆ่าบอสได้อยู่มั้ง นี่ก็บอสใหญ่ บอสพันห้า พันห้าต่อไป เดี๋ยวผมขอให้ศพมันหายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวติดบั๊กทำผมจมดินอีก เออ หายสักที ได้หมวกพันห้ามา โอ้โห อ่ะเดี๋ยว เออ ดูชื่อนี้น่าสองพันป่ะ บอสสองพันป่ะ ดูชื่อไม่ได้ ผมไม่อยากอยู่ใต้ตีนมันจริงๆด้วย เดี๋ยวเหยียบผมจมดินอีก <laughs> ไม่เอา เข็ด โอ้ นี่ได้เป็น โอ้โห เสียดายนะ มันก็สุ่ม drop เนาะ อันนี้ได้เป็นในส่วนของการ์ด นี่ก็เป็นบอสทั้งหมด แล้วเอาของการ์ดพวกนี้มา craft ในส่วนของอาวุธนะ อาวุธมีด เหมือนว่าคุณฆ่าบอสแล้วมันเกลือนะ ประมาณนั้นนะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเลย เอ่อ อะไร แอดมิน โอเค มีอะไรใช่ไหม อ่าในส่วนของชุด ผมก็ได้ใส่เป็นชุด อันนี้แหละ เซ็ตสองพันนะ ยิงทำไมเนี่ย โอ้โห เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย แรงเหมือนกันนะเนี่ย สไนเนี่ย แต่ไม่ได้ยิงทีเดียวตายนะ แต่ว่ามันก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะ เออ ผมใส่เซตสองพันอยู่ แอดมินเขาให้มาเนาะ แล้วก็จะมีเซตสามร้อยที่ได้จากบอสเมื่อกี้ อันนี้เซตสองพันเลือดหมื่นห้า อันนี้หกพันสามร้อย นี่เซตห้าร้อยเลือดเจ็ดพัน นี่เซตพันห้าเลือดหมื่นสาม อืม อันนี้พันห้าก็เลือดหมื่นสามเหมือนกันเท่ากัน หมวกเซตพันห้า ไม่ได้เยอะกว่าพันห้า นี่ก็เป็นการ์ดสไน อ๋อ นี่ไงสไนที่ โห สองหมื่นหก ถ้าเป็นชุดเกาะไอชุดห้าสิบน่าจะเซตห้าสิบน่ายิงนัดเดียวล้มแล้วมั้งเนี่ย ปืน ก็แต่ละปืนมันก็แตกต่างกันไปนะเหมือนวอลคาเออเหมือนวอซีนะ มีคนบอกว่าเหมือนวอซีอยู่ นี่เลยเซิร์ฟนี้เลยใครต้องการอยากเล่นวอซีนี่เลยครับเซิร์ฟนี้เลยครับโอ้โหแอดมินก็ใจเย็นดิ อันนี้ลูกซอง โอ้โหเจ็บอยู่เหมือนกันนะขนาดเซตสองพันก็ยังยิงเจ็บอยู่เนี่ย นี่ก็เข้ามาเล่นกันได้ในส่วนของเซิร์ฟวอซีที่ทุกคนถามหา กลับมาอีกแล้ว เซิร์ฟนี้เปิดยาวอยู่นะสิบกว่าวันอยู่นะครับ เล่นกันมันๆเพลินๆไปเลย แต่เขายังแจกในส่วนของเหล็กไฮห้าพันอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเหล็กเส้นเขาแจกแค่ห้า ห้าพัน แล้วเขาไม่มีขายด้วยคุณต้อง <laughs> คราฟเองเผาเองแต่มันเผาไวคูณเยอะแป๊บเดียวแหละครับบ้านนะเนาะสร้างแป๊บเดียวเดี๋ยวผมขอสร้างบ้านอะไรก่อนแล้วของพวกเนี้ย ใครอยากได้เข้ามา raid บ้านผมเลย <laughs> โอเคปะ อยากจะบอกว่าเสร็จสักที <laughs> นี่ก็คือบ้านผม <laughs> มาดิ หกบิวเจ็ดบิวอ่ะบ้านหลังเนี้ยมาดิเออใครอยาก raid มาดิเจ็ดบิวอ่ะ เป็นบ้านที่เจ็ดบิวบิวอ้อมบ้านอ่ะบอกเลยอ่ะ มีเหนื่อยอ่ะ raid บ้านหลังเนี้ยแต่ว่าผมเออผมกลัวแบบสร้างแล้วแบบมันอันนี้ไม่ได้นะแบบมันทำไม่ครบเนาะผมเลยทำข้างในมันอาจจะกวงๆโบๆหน่อย <laughs> แต่ว่าแบบเจ็ดบิวอะดูดิ นับดูได้เลยบ้านผมสร้างเจ็ดบิวอะครับ รอบนอกหกรอบนอกหกนะแล้วตรงกลางอีกหนึ่งเจ็ดบิวอะบ้านหลังเดียวอะ <laughs> สร้างนานมาก ถ้าใครอยากได้อ่าคอมเมนต์บอกผมเดี๋ยวผมจะสอนสร้างแต่ว่าผมสอนสร้างแค่ฐานบ้านนะ ส่วนตัวบ้านทุกคนเอาไปปรับใช้กันเองนะว่าคุณจะสร้างไปทิศทางไหนจะสร้างยังไงแต่ผมจะสอนสร้างแค่ฐานบ้านเท่านั้นนะ แค่ฐานบ้านนะกินเวลาเกือบชั่วโมงแล้วอะครับ <laughs> ฐานเนี่ยฐานเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยกลมๆหกเจ็ดลูกเนี่ย กินไปโอ้โหกินไปเยอะแล้วอะโอ้โหนี่ก็เดี๋ยวผมนับให้เลยหนึ่งกลมสองนี้กลมที่สอง นี้สาม สามอะนะ สี่กลมโอ้มีเมาอะสี่กลมอะ <laughs> สี่แล้วอ่ะนี่ห้า ผมรับหนึ่งตั้งแต่ต้นมะพร้าวนะนี่ห้าละต่อไป อันนี้หก แต่ละแต่ละกลมเนี่ยมันมีหนึ่งบิวเลยนะหนึ่งบิวต่อหนึ่งกลมนะที่ผมสร้างเนี่ยอันนี้ก็ต้นมะพร้าวแหละหนึ่งบิวต่อหนึ่งกลมอ่ะ <laughs> เนี่ยไอ้กลมๆหนึ่งอ่ะมันมีอยู่บิวหนึ่งอ่ะผมสร้างไว้อ่ะ แล้วตรงกลางก็เป็นบิวหลักอ่ะ บอกเลยว่าบ้านแนวนี้ไม่เอาจริงๆอ่ะคือ ไม่น่าสร้างอ่ะมันไม่มันไม่ work นะผมลองสร้างให้เป็นอันนี้เฉยแบบคนอยากจะลองสร้างเล่นได้อยู่นะเดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างให้ แต่ว่าจะเนี่ยของทั้งหมดที่ผมมีใคร raid บ้านผมได้เดี๋ยวผมให้หมดเลย เนี่ยหกบิวอ่ะผมไม่รู้จะไปนอนอยู่กรมไหนก็ไม่รู้ก็ ยังไงก็ฝากเข้ามาเล่นด้วยนะครับในส่วนของเซิร์ฟวอซีนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับกดติดตามผมด้วยเอ๊ะจะฝากทำไมนี่วอซีครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับโอเย อ่าเดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับ ทิ้งท้ายผมจะรับโปรโมท อ่ารับโปรโมทเซิร์ฟอาทิตย์ละหนึ่ง หนึ่งเซิร์ฟแล้วกันนะครับ อ่าเพื่อจะเป็นคุณภาพในส่วนของผู้เล่นนะครับ เหมือนว่าผมโปรโมทเซิร์ฟนี้ไปแล้ว แล้วผมไปโปรโมทอีกเซิร์ฟนึงเดี๋ยวผู้เล่นจะย้ายย้ายตามผมโปรโมทนะครับ นั้นผมขออ่าจริงๆอ่ะเงินผมก็อยากได้ตังค์ผมก็อยากได้ แต่ผมขอคุณภาพแล้วกันนะครับ คนที่ติดต่อมาตอนนี้ขอ อ่าขอรอคิวนะครับ <laughs> รู้ว่าเซิร์ฟใกล้จะรีกันแต่แต่ว่าต้องขอรอคิวนะครับ เพื่อคลิปอ่าเพื่อแบบจะมีคุณภาพในการเข้าผู้เล่นนะครับ เข้าถึงผู้เล่นให้ได้มีคุณภาพมากขึ้นแล้วกันเนาะ ขอแล้วกันคือจะโปรโมทให้อาทิตย์ละหนึ่งหนึ่งเซิร์ฟแล้วกันเนาะเพื่อแบบคนจะได้แบบไม่ดึงคนไปนู่นไปนี่เยอะเกินไป แล้วคนที่โปรโมทก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะไม่มีคนเข้าไปเล่นเนาะ นะครับ โอเคนะครับ เพื่อคุณภาพนะครับ ฝากไปด้วยมาประชาสัมพันธ์แค่นี้นะครับ อ่าแล้วคนที่อยากให้ผมโปรโมทหรือยังไงก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้ อ่าในในเพจแล้วกันนะครับ ไปที่เพจใต้คอมเมนต์ไหนก็ได้ในเพจเอาหรือ โพสต์ล่าสุดที่ผมโพสต์ลงไปในเพจแล้วกันเนาะไป โพสต์ไว้แล้วก็แบบว่าติดต่อโปรโมททิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้เลยเดี๋ยวผมจะ add เข้าไปพูดคุยเอานะครับ โอเคนะครับ ไปละฝากนิดนึง